โอเค สวัสดีค่ะ ที่ติดไว้คราวที่แล้วนะคะ วันนี้ต้องไปทำงานนะ ก็ business look ทีเนี้ยผมยังเปียกอยู่ ก็เลยจะ ให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันบางเบอร์นี้เลย มันบางเบอร์นี้เลย อย่างนี้เลย เนี่ยเต็มๆเลยนะคะก็ แล้วก็ผมเนี่ย ถ้าเรา set business look ใช่ไหม มันก็จะแบบว่าบางๆตรงนี้อีกนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามา test กัน ไปดูกัน ถ้าเราใส่ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เยลอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าเราใส่ไปเลยอ่ะ ทีเนี้ยผมมันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะดูแบบ มันจะเห็นตรงเนี้ย มันเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ข้างหลัง เห็นไหม มองไกลๆ เนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้ตรงจุดเนี้ย จุดเนี้ย นะคะ ทีนี้มา เรามาฉีดกันเลย ไม่ให้เสียเวลา ขอไปเอาก่อนลืมหยิบมาจากห้องน้ำ โอเคมาได้แล้วนะคะ Increase Magic Hair ตัวช่วยของเรา เราก็สามารถฉีดได้เลย เราก็จะฉีดปิดไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราเสยอีกแล้วมันก็จะเห็นแบบบางมาก นะคะ อันนี้เราก็จะปิด แต่เราจะไม่ปิดให้มันแบบทึบมากเว้ย เพราะว่า คนเราถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เห็นหนังหัวเลย มันก็ดูแปลกๆไหมเหมือนใส่วิกอะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเห็นนิดนึงนะคะ ส่วนข้างหลังเราตรงไหนที่มันแบบบางมากเราก็ฉีด ฉีดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรกำหนดน้ำหนักมือตัวเองได้เลย นี่เราก็จะปิดหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเป่า โอเค มันก็จะเริ่ม ได้มากขึ้นนะคะ พอมันได้ปุ๊บเนี่ย ตรงข้างหน้านะ เมื่อกี้เราฉีดไปแล้ว เราก็เอามือเกลี่ยเกลี่ยได้เลย ถ้าสมมุติว่า ไม่พอใจ ก็เติมอีก บางคนถามว่าเนี่ยใช้แล้วมันจะแบบ เปื้อนไหมอะไรไหมนะคะ เอ้ยลืมบอกถ้าข้างหน้าให้ป่ะ ก็เอา มืออะ บังไว้นิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่โดนหน้า เนี่ยแล้วเราเติมลงไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหวกก่อน ฉีดแบบเบาๆมือ เห็นปะ มันก็จะปิดแล้ว โอเค เซตเลย โอเค ได้แล้วนะคะ Business Look ของเราวันนี้ เดี๋ยวเราต้องไปทำงานแล้ว ก็ใครที่มีปัญหาแบบเดียวกันนะคะ ปิดผมบางสร้างผมใหม่ใช้ Increase Magic Hair ไปหาตำกันนะจ๊ะ